อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้พามาดู ไฟไฟ ไฟท้ายนะครับ แอล อี ดี นะฮะ เดี๋ยวเรามาชมนะครับว่า จะสวยงามขนาดไหน อ่ะครับเปิดเลยเปิดเลย
อ่าไฟดี
อ่าเปิดแล้วนะฮะ ไฟท้ายนะ
ไฟเบรกครับ อ้าวไฟเลี้ยวหน่อย
มาดูไฟพามากันนะครับ
ไฟถอยครับ สวยงาม
ให้ดูชัดๆนะฮะ นี่เป็นไงฮะ มีแล้วนะครับมีแล้วนะ ไฟ ไฟท้ายนะครับ Chevrolet Colorado นะฮะ มาให้ชมนะครับเผื่อเป็นทางเลือกนะครับเผื่อเพื่อนๆอยาก จะได้ครับเดี๋ยวเราสัมภาษณ์กับเจ้าของรถหน่อยว่าไปเอามาจากไหน เอาซื้อร้านไหนครับแนะนำหน่อยฮะ ลุงลุงลุงซื้อซื้อร้านไหน
โอ้ มันมีหลายร้านพี่
ฮะ
มีหลายร้าน
ล่ะตัวนี้ได้มาจากไหนเนี่ย
มีหลายร้านลาซาด้าก็มี
ล่ะ ตัวนี้สั่งที่ไหนใน Facebook หรือว่า Lazada
ในเพจซื้อขายครับ
อ๋อเพจห้องซื้อขายนะเท่าไหร่พี่ตัวนี้
ครับ ตัวนี้ โหมันมันมีหลายราคามัน
ล่ะ
ต้องไปติดต่อเองดีกว่า
เออประมาณประมาณประมาณคร่าวๆ
ประมาณ ถ้าใส่เองก็อยู่ประมาณสี่พันกว่าบาท
อ๋อถ้าใส่เองอะนะ
อ่า
ถ้าพร้อมติดตั้งเนี่ย
สี่ประมาณสี่พันสี่ห้าพันประมาณเนี้ย
พร้อมติดตั้งเท่าไหร่
พอติดตั้ง ที่มันลงไว้ห้าพันห้า
ห้าพันห้านะอ่าโอ้โหแต่มันก็ถูกกว่าตัว Midnight เยอะนะ ตัว Midnight เท่าไหร่ปะออสปะออสซื้อ Midnight เท่าไหร่
ไนท์ มิดไนท์ตอนนั้นที่ซื้อมาหมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพันพร้อมติดตั้งปะ
ใช่ครับ
ห้าหมื่นห้าพันพร้อมติดตั้ง
แต่ตอนนี้ตอนนี้ไม่น่าจะได้ละ
Midnight
ราคานี้ไม่น่าแพงกว่านี้
ถูกกว่าหรือแพงกว่า แพงกว่าอีก
แล้วของหายากอีก
เอ
หายากขึ้น
อ
ของหายากอีก
อ่าครับเดี๋ยวดูงานตอนตรงนี้นะนี่ครับนี่คือตอนไม่เปิดนะฮะ โอเคสวยเลยนะเนี่ย นี่ นะดูดูลมดำนะฮะ ดูโหดเลยนะ
นี่ผมเอาฝาท้ายไป
ดูลมดำ คือมันจะมีข้างในมันจะเป็นหลอดนะครับแล้วก็จะมีเหมือนเป็นแท่ง
ใช่แล้วก็
นะเขาเรียกแท่งอะไรพี่เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ให้มันเส้นไง
อ่าเป็นแท่งให้เป็นเส้นนะครับแต่ข้างในมันเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ห้าพันห้านะฮะราคาประมาณนี้ครับ มีมีหลายร้านหลายเจ้านะฮะลองไปดูกันนะครับนะ
ถูกกว่านี้ก็มีลาซาด้าก็
ใช่ไหม ตอนซาด้าซื้อมาใส่เองก็มีนะ
อ่าลาซาด้าถูก
ครับ แต่ถ้าใครทำไม่เป็นก็แนะนำนะครับ ซื้อพร้อมติดตั้งเลยดีกว่า
อ่า
จบปัญหานะถ้าซื้อมาแล้วเดี๋ยว ไอ้นี่กัน นะใส่ไม่ถูกกันนะฮะอ่าเดี๋ยวชงเดี๋ยวช็อตกัน นะนั่นนะ อ่า ของแต่งนะฮะ เชฟนะฮะถึงแม้ว่า โรงงานจะปิดไปแล้วของแต่งแม่งเริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะ
เริ่มทยอยเริ่มทยอย
เออ
ตอนโรงงานผลิตไม่มีขายนะ
ใช่
อ้าวของแต่งไม่มี
อืมพอโรงงานไปนะของแต่งมาเต็มเลย
พวกมันติด
อ่ะเอาไว้ไว้มีตัวเลือกครับไว้มีตัวเลือกเผื่อใครอยากได้นะฮะ
ที่ แล้วติดก็ติดใช่
ลองไปดูนะครับ ในเยอะแยะครับในห้องซื้อขายของชมรมก็มีนะฮะลอง search หาดูนะครับไฟท้าย แอล อี ดี พี่พี่ต้อง search อะไรเนี่ย ต้อง search คำว่าอะไร
ไฟท้ายแต่ง
ไฟท้ายแต่งใช่ไหมในก็ห้องซื้อขายใช่ไหมอ่าลอง search นะครับไฟท้ายแต่งในห้องซื้อขายดูนะฮะ เผื่อจะเจอของถูกใจนะฮะอ่ะลาไปก่อนครับคลิปนี้สวัสดีครับ